ส่งมาจากร้าน ซี เอฟ เอฟ Thailand นะครับ แล้วก็ราคาจำหน่ายผมไม่ทราบนะครับ จริงๆมันมี list รายการมาแต่ผมทำหายหาไม่เจอ ยังไงพี่ๆไปอ่านใต้คลิปแล้วกัน ผมหาข้อมูลแล้วจะพิมพ์เป็นตัวเลขไว้ให้ตรงนั้นนะครับ เป็นเลขอาราบิก อ่านได้เลยทั้งในปักหมุด แล้วก็ในคำบรรยายใต้ภาพนะครับ ใต้วิดีโอเนาะ มีรายละเอียดสเปคด้วยเท่าที่หาได้นะครับ T-Rex นะครับ homer knife dot com ก็เป็นมีดเล่มหนึ่งแหละนะ มาในตลับพลาสติกแข็งสีดำแบบนี้นะครับ เปิดมาข้างในไม่มีอย่างอื่นละ มีตัวมีดเลยนะ นี่มาแบบนี้นะครับ เป็นมีดขนาดเล็กนะครับ เล็กแต่ว่าหนามากเลย เดี๋ยวเราลองชั่งน้ำหนักวัดขนาดแล้วพูดถึงดีไซน์กันนะครับ แล้วก็วัสดุใบวัสดุด้ามอะไรพวกนี้ ผมอาจจะไม่มีข้อมูลบรรยายให้ตรงนี้ แต่พี่ๆไปอ่านเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยนะ น้ำหนักมีดนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด กรัม ตัวเล็กแต่มีน้ำหนักอยู่นะ มันก็อ้วนๆสั้นๆนะครับ เมื่อพับเก็บนะครับ ความยาวของมีดอยู่ที่ เก้า เซนติเมตรนะครับ ประมาณ สาม นิ้วครึ่งโดยประมาณ และเมื่อกางออกมาพร้อมใช้งาน น่ารักจังเลย อยู่ที่ หก นิ้วนะครับ หรือ สิบห้าจุดสาม เซน ใบเดาว่าน่าจะไม่เกิน สาม นิ้วนะครับ ใบอยู่ที่ สองจุดสี่เก้า นิ้วนะครับ ที่ หกจุดสอง เซนติเมตรเท่านั้น เล็กมากนะครับ แต่ว่าใบหนามากเลยเนาะ ลองดูนะครับ สันใบมีความหนามากถึง สามจุดเก้า มิลลิเมตรเลยนะครับ หนานะ มีดเล็กแค่นี้นะครับ หน้าตาเขาก็ดู stubby ดี stubby ก็คือดูแบบสั้นๆ ตุ้นๆ อ้วนๆ ดีนะครับ โดยใบเขาเนี่ยน่าจะเป็นทรงคล้ายๆ modify spear นะครับ บางคนจะบอกว่าเป็นทรง clip point เป็นอะไรผมก็ไม่รู้นะครับ แต่เอาเป็นว่ามันเป็น modify มีทรง modify มันไม่ใช่แบบ spear ซะทีเดียว ไม่ใช่ drop point ซะทีเดียว ลักษณะของเขาเนี่ยจะมี jimping ลายกันลื่นอยู่ด้านบนตรงนี้นะครับ ซึ่งช่วยประคองนิ้วเวลาเราวางจับถือแบบนี้นะครับ ใช้แบบงานอะไรที่ต้องการ control สันออกแรงกดหรือ control คมใบให้ตัดขูดผ่านใบนะครับ ก็จับแบบนี้นะครับ ประคองได้ สันค่อนข้างหนาแล้วก็ลึกนะครับ โดยถ้าลองสังเกตดูบริเวณสันจะเห็นว่ามีลายกันลื่นสูงขึ้นมานะครับ แล้วก็ด้านในก็จะเป็นคล้ายๆเหมือน bead blast หรือว่าเป็นลายลายรูๆๆเล็กๆนะครับ โดยการผลิตด้วยเครื่องจักรนะครับ ส่วนสันด้านบนก็จะมีการลบคมนิดหน่อยนะครับ ไม่คม ด้านหน้าปลายเนี่ยจะเป็นการปาดองศาเพื่อให้สันมีดบางลงนะครับ แล้วก็จะมีเป็นลักษณะเหมือน saber line ลงมาทำให้ดูมีเงา มีมิติมากขึ้น ด้านข้างก็จะมีรูสำหรับใช้เปิด ซึ่งเป็นรูทรงรีนะทรงหยดน้ำแบบนี้ เหมือนลูกตาเลย ลูกตาของไดโนเสาร์เลยอย่างเงี้ย แล้วคมตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะคือเป็น flat grind ที่ค่อนข้างสูงนะครับ มาถึงบริเวณด้านบนของสันเลยนะครับ แล้วก็คมมีดก็จะโค้งมี curve นะครับ ซึ่งแม้ว่าใบมีดจะสั้นมากนะ แต่ว่าตัวลักษณะของใบเนี่ยเขาจะมี คมที่โค้งนะครับ สามารถจะใช้กรีดนะครับ draw cut หรือว่า push cut ก็สะดวก เพราะว่า flat grind เนี่ยมันก็มีแรงต้านทานข้างใบน้อยนะครับ แล้วก็ประกอบกับตัวของผิวก็เป็นซาตินด้วยก็ทำให้มันลื่นเรียบนะครับ ไม่เหมือนกับใบ ดี แอล ซี หรือ Stone Wash ที่มีความฝืดสากอยู่นิดนึง ส่วนด้านล่างก็จะมี jimping กันลื่นนะครับ ทั้งส่วนที่เป็น finger choil หรือการ์ดตรงนี้ด้านหน้าและด้านบนทำให้ control มีดได้ง่ายมากนะครับ แม้ว่ามีดจะมีขนาดเล็กสั้นมากเลย แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นชื่อผู้ผลิตนะครับ Homer นะครับ Homer Zhu นะครับ น่าจะเป็นดีไซเนอร์ผู้ผลิตหรือว่าเป็นผู้ดีไซน์นะครับ เล่มที่ ยี่สิบหก นะครับ เป็น ยี่สิบหก หรือ ยี่สิบแปด ไม่รู้ ยี่สิบแปด เอ่อ ยี่สิบแปด นะครับ เล่มที่ ยี่สิบแปด ส่วนด้ามนั้นแน่นอนนะว่าเป็น Titanium มันลอยแน่นอนนะ ผมไม่ทราบเกรดนะครับ ว่าเป็น ที ซี โฟร์ ซิก เอ ไอ โฟร์ วี หรือว่าอะไร ด้ามจะเป็น Titanium ซาตินนะครับ ปกติเราจะเห็น Titanium เป็นผิวแบบ sandblast บ้าง stone wash บ้างนะ แต่ตัวนี้มาเป็นซาตินนะเป็นขีดยาวๆ แล้วก็ตัว bolster พวกนี้ก็จะเป็น Titanium เหมือนกันนะครับ ทำสีแบบออกแนวบรอนซ์ลุ้งๆนะครับ เหมือนท่อซิ่งมา นี่ด้านนี้ด้วยตรงคลิปนะครับ บริเวณของ ระบบล็อกนะครับ ก็จะเป็นระบบล็อกที่เรียกว่า อาร์ ไอ แอล หรือ Reef Integral Lock นะครับ เป็นล็อกที่ขวางใต้โคนใบมีด พร้อมกับการเปิดหลังมีดด้านหลังนะครับ ตรงนี้ทำให้เช็ดล้างทำความสะอาดง่าย ส่วนโครงสร้างด้านในไม่มีการเจาะลดน้ำหนักอะไรเลยนะครับ เป็น Titanium ที่ตันๆมาเลยนะ มี Spacer Stand Off ที่เป็น Titanium เหมือนกัน แล้วก็คลิปที่เป็นแนว billet คือเป็นทรงตรงลงมาแบบนี้นะครับทำให้พกแล้วก็อยู่ในกระเป๋ากางเกงแล้วก็เหมือนพกปากกาอย่างเงี้ย ท้ายมีรู lanyard หนึ่งรูนะครับ ร้อยเชือกร้อยสายล่ามได้ แล้วก็มีดเนี่ยแม้ว่าจะเป็นมีดขนาดที่เล็กนะครับ แต่ผมต้องบอกว่าจับถนัดมากเลยนะขอเช็ดคราบนิ้วมือของผมก่อนนะครับ วัสดุโลหะใบเนี่ยผมไม่ทราบเหมือนกันว่าเขาใช้โลหะอะไรผลิตนะครับ ก็พี่ๆก็อ่านเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยนะ แล้วก็ถ้าสงสัยว่าโลหะตัวนี้มันดียังไง มันด้อยยังไงก็พิมพ์ถามมาเลยนะครับ ที่คอมเมนต์นะ เดี๋ยวผมจะตอบและแล้วก็บรรยายรายละเอียดให้นะครับ เพราะเขาไม่ได้พิมพ์รหัสโลหะไว้ แล้วก็สเปคข้อมูลเนี่ยผมไม่ได้ไปหาข้อมูลก่อนเลย ผมแกะกล่องแล้วก็รีวิวพร้อมๆกับพี่ๆเลยนะนะครับ ถ้าไปหาข้อมูลอยู่ก็รีวิวไม่ทันนะครับ เพราะว่ามีของเยอะมากก็เลยรีวิวไปก่อน ส่วนตัว lock bar ก็แข็งแน่นหนามากนะครับ มี insert มาด้วยเนาะนะครับ ก็ไม่มี lock stick เท่าไหร่นะเล่มนี้ รู้สึกนิดๆนะแต่ไม่มาก ต้องบอกว่าล็อกหนามากแล้วตรงนี้ เจ็บมือเหมือนกันนะถ้าเกิดดันแรงๆนะครับ เพราะว่ามันแข็งแน่นหนานะครับ จับแบบนี้ก็ได้นะ แล้วก็การพับเก็บความแบบนี้นะครับ จุดหมุนเนี่ยดูเหมือนจะเป็นจะเป็น washer นะครับ เปิดก็ด้วยการ flick open แบบนี้ได้ หรือว่าจะเป็นการ ใช้นิ้วนะครับ แจมแบบนี้แล้วก็ดันแบบนี้นะ เปิดสะดวกดี แต่ต้องระวังอย่าไปบีบ lock bar นะ เป็นมีดเล็กที่น่ารักดี แล้วก็จับถนัดมากเล่มหนึ่งเลยนะครับ ใบสั้นๆ ด้ามอ้วนๆหนาๆนะครับ ก็ Homer Knife นะครับ เราเจอกันใหม่ episode หน้านะครับ ขอบคุณ ซี เอฟ เอฟ มากๆเลยที่ส่งเจ้าตัวนี้น่ารักน่ารักนะครับ มาให้ T-Rex นะชื่อรุ่น T-Rex Homer Knife dot com นะครับ เราเจอกันครับ ขอบคุณครับผม HEBI RAIDEN out.